สวัสดี สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีครับ มาดูการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับโค้ชแจ็คกี้สำหรับเช้านี้กันครับ ทองคำนะฮะ เมื่อวานหลังจากที่เปิดตลาดขึ้นมานะครับ ทองคำได้มีการยกตัวขึ้นไป test ในแนวประมาณ สี่พัน ห้าร้อยห้าสิบ ครับ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ นะฮะ ซึ่งในช่วง เปิดตลาดนะครับ ก็ได้มีการยกตัวแล้วก็กดตัวลงมาครับ ในช่วงข่าวสารที่ได้รับนะครับ เมื่อวานจากปฏิทินเศรษฐกิจครับ อย่างที่บอกว่า เอ่อ ช่วงปลายสัปดาห์นะครับ ข่าวสารเกี่ยวกับการประกาศเกี่ยวกับดอลลาร์สหรัฐ ก็ เป็นช่วงวันหยุดซะส่วนใหญ่ทำให้ข่าวสารนะครับ ที่มีการประกาศตัวเลขชัดเจนทางปฏิทินเศรษฐกิจนะครับ ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะฮะ แต่เมื่อวานครับในช่วงเช้าได้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาตกลงสันติภาพของทาง ฝั่งรัสเซียและยูเครนครับนะครับ โดย ตัวกลางก็คือทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับของสหรัฐอเมริกานะครับ ทำให้ ภาพรวมออกมาเรื่องของการประกาศสันติภาพนะฮะ เรื่องของการตกลงหยุดยิงกัน ทำให้ทองคำนะครับได้มีแรงเหวี่ยงนะครับ ทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าตลอดทั้งวัน ส่งผลทำให้ครับทองคำได้มีการลดตัวลงมานะฮะ ได้มีการลดตัวลงมา ซึ่งแนวรับแนวต้านของเมื่อวานนะครับ ในแต่ละจุดที่เราให้ไว้เนี่ยถือว่าทะลุทะลวงกันเลยทีเดียวนะครับ แนวต้านที่เราให้ไว้เมื่อวาน สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ ก็มีการกดตัวลงไปนะครับ เมื่อวานถึง สองหมื่น กว่าจุดนะครับ จากไฮเมื่อวานนะครับ ลงมาตรงนี้ถึง สองหมื่นสี่พันหกร้อย จุดครับ ทำให้มุมมองของการยกตัวของ เอ่อ ทองคำในช่วงนี้นะครับ เป็นปลายปีแล้วด้วย อาจจะมีการนะครับ ยกตัวได้ ไม่ได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าแรงเหวี่ยงจากเมื่อวานนะครับ วันนี้อาจจะมีการ กดตัวลงต่อมีโอกาสได้นะครับ แต่ ทิศทางหรือมุมมองนะครับ ก็ต้องดูว่าแนวโน้มของสัปดาห์นี้หรือวันนี้ จากแท่งเทียน day นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการยกตัวขึ้นไปในแท่งเทียน day จะต้อง ยกตัวขึ้นไปมากกว่านะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฟิโบ ซึ่งอยู่ในแนวประมาณราคา สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า ถ้าวันนี้สามารถยกตัวและยืนเหนือ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า ได้ ก็ภาพรวมฝั่งขาบายก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เขาไม่สามารถยกตัวขึ้นไปมากกว่า สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า ขึ้นไปได้ หรือนะครับ แนวเทส ก็คือแนวต้านที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ของราคานะครับ จากราคา เอ่อ แนวรับแนวต้านที่เราให้ไว้นะครับถ้าไม่สามารถยกตัวขึ้นไปเหนือนะครับ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า หรือ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า ได้ ก็มีโอกาสลดตัวลงมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับฝั่งขาบายต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้นะครับความผันผวนของเอ่อตารางเศรษฐกิจตารางข่าวสารเนี่ย เราเห็นอยู่ในตารางอยู่แล้วเนาะแต่ว่าในส่วนของข่าวที่เข้ามาแทรกแซงอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าข่าวสารที่มีการแทรกแซงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟดนะครับเองหรือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่จะเข้ามาแทรกแซงเนี่ย มันมีเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นครับมุมมองครับแนวรับแนวต้านในตอนนี้นะครับจากแท่งเทียนเดย์เมื่อวานที่ มีการ bearish ลงมานะครับมีภาพรวมเกี่ยวกับการกดตัวของราคาทองคำค่อนข้างที่จะเยอะทำให้ส่งผลวันนี้ครับมุมมองก็คืออาจจะมีการลงต่อนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญคือไม่ควรเกิน สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับหรือ สี่พัน อยู่ในโซน สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า กับ สี่สิบห้า นะโซนนี้นะครับ ถ้าสามารถยืนเหนือ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า ขึ้นไปได้ครับก็มีโอกาสขึ้นไปเทสที่ สี่พันห้าร้อย แล้วก็ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ครับ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นไฮเดิมนะนะฮะก็จะเป็นราคาแนวต้านสำหรับวันนี้กันนะครับต้องลุ้นว่าการยกตัวครั้งนี้สามารถที่จะยกตัวขึ้นไปเหนือโซน ที่ให้ไว้ได้หรือไม่แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถยกตัวขึ้นไปได้ครับก็มีโอกาสกดตัวลงไปครับแนวรับสำคัญครับถ้าหลุดโซน สี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด สี่พันสามร้อยสิบหก นะครับก็มีโอกาสลงไปที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ เก้าสิบเอ็ด เจ็ดสิบหก นะครับและถ้าลงไปต่ำกว่านี้ได้ก็ สี่พันสองร้อยสี่สิบสอง ครับราคา สี่พันสองร้อยสี่สิบสอง โซนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่ราคา กว่าจะ break out ขึ้นมาได้นะครับก็ถือว่ากลับมาเป็นราคาแนวรับสำคัญนะครับในวันนี้กันนะฮะให้ไว้ครับแนวต้าน สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า สี่สิบห้า ครับ ยี่สิบห้า สี่สิบห้า นะครับแล้วก็ สี่พันห้าร้อย ครับแล้วก็ยกตัวขึ้นไป สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ครับนะฮะส่วนราคานะครับ แนวรับนะฮะราคาแนวรับโซน สี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ ยี่สิบเจ็ด สิบหก นะครับโซนนี้แล้วก็ลงมานะครับก็เป็นโซน สี่พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เก้าสิบเอ็ด ครับ สี่สิบเจ็ด กับ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็อีกโซนหนึ่งนะครับก็ สี่พันสองร้อยสี่สิบสอง นะฮะก็เป็นโซนแนวรับแนวต้านกันนะครับเรามาดูความเคลื่อนไหวของข่าวสารวันนี้ที่มีผลกระทบกับราคาทองคำนะฮะวันนี้มีการประกาศตัวเลขนะครับในช่วงเวลา สามทุ่มสี่สิบห้า ครับมีการประกาศดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ คอ พี เอ็ม ไอ ในเขตชิคาโกครับในเดือนธันวาคมแล้วก็ ห้าทุ่มครึ่งครับมีการประกาศตัวเลขสินค้าคงคลังน้ำมันดิบครับที่มีผลกระทบแต่ก็คงไม่มากนะฮะเพราะว่าเมื่อวานแรงเหวี่ยงค่อนข้างที่จะเยอะไปละส่วนคู่สกุลเงินครับเราไปดูคู่สกุลเงินกันบ้างสำหรับวันนี้ฮะ คู่สกุลเงินเช้าที่นี้ครับสกุลเงินในฝั่งของออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับมีการยกตัวแข็งค่าขึ้นมาครับหลังจากเมื่อวานนะครับได้มีการอ่อนค่าตกไปอยู่ท้ายตารางกันเลยทีเดียวนะครับเช้านี้มีการยกตัวขึ้นมาครับ เจ พี วาย มีการอ่อนค่าเช้านี้ครับในช่วงของตลาดอเมริกา เจ พี วาย มีการยกตัวแข็งค่าขึ้นมานะฮะเช้านี้อ่อนค่ากลับมาสู่ในช่วงตลาดของเขาแล้วนะ ก็คือในฝั่งของตลาดเอเชียครับ มุมมองของทางฝั่ง ออสเตรเลียเราก็จะเห็นได้ว่ากลับเข้ามาเป็นโหมด sideway นะฮะยกตัวขึ้นมาเป็น sideway ในส่วนของนิวซีแลนด์เช่นเดียวกันครับเช้านี้คู่สกุลเงินส่วนใหญ่นะครับกลับมาเป็น sideway นะฮะกลับมาเป็น sideway ละ ส่วนสกุลเงินในฝั่งของยุโรปครับหลังจากที่มีผลกระทบกับทางข่าวสารเรื่องของการ ยุติการหยุดยิงของทางรัสเซียยูเครนทำให้สกุลเงินในฝั่งของยูโรครับกลับเข้ามาแข็งค่านะฮะจับตามองยูโรนะครับในช่วงนี้ถ้าเขากลับขึ้นมาแข็งค่าได้จากการตอบรับข่าวสารก็จะส่งผลทำให้ยูโรมีการยกตัวแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ จี บี พี ครับติดตามกันมาจากยูโรครับก็ยกตัวขึ้นมาติดๆนะครับยกตัวเป็น sideway up ทั้งสองสกุลเงินครับฟรังก์สวิสเช้านี้อ่อนค่านะครับฟรังก์สวิสเช้านี้นะครับติดตามติดกับ เจ พี วาย กันเลยทีเดียวส่วนสกุลเงินในฝั่งของอเมริกาครับ ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็แคนาดายังคงพักตัวอยู่นะครับกลับเข้าเป็นโหมด sideway นะ สำหรับส่วนของสกุลเงินฝั่งแคนาดาแล้วก็ดอลลาร์สหรัฐครับ UnicornDashboard และ UnicornPanel ครับก็เป็นการวิเคราะห์ภาพรวมของ Currency นะครับที่มีการแข็งค่าอ่อนค่านะครับรวมถึงการใช้ Indicator ถึง สิบสอง ตัวมาช่วยในการวิเคราะห์นะฮะจะทำให้เราเห็นภาพรวมของการ เคลื่อนไหวของราคากราฟนะครับในแต่ละคู่สกุลเงินรวมถึงทองคำด้วยนะฮะเพราะนั้นนะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการเป็นตัวช่วยให้กับเทรดเดอร์ครับปีหน้านะครับเดือนมกราคมเรามีคอร์สสอน Unicorn Professional ครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับที่ The Street รัชดาครับค่าคอร์สเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองท่านใดสนใจอยากใช้เครื่องมือฟรีนะครับพร้อมกับการเรียนรู้การใช้งานเครื่องมือนำไปเป็นตัวช่วยในการวิเคราะห์ในการเทรดของทุกๆท่านนะครับสามารถทักกันมาได้นะครับช่วงนี้ครับปลายปีแล้วด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่จะมาวิเคราะห์กันในช่วงปลายปีขอให้ทุกท่านระมัดระวังในการเข้าออเดอร์ด้วยนะครับขอให้พอร์ตฟ้าส่งท้ายปลายปีกัน คลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ